เอาละก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของยอนนะครับ ที่มีชื่อสกินว่า Deep Wood นั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับมากับเฮียติดเกมนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงด้วยหรือเปล่านะครับ หรือว่าคนตั้งชื่อเหมือนนี่ก็ไม่รู้นะ แต่ต้องมาดูฝีมือนะครับ ถ้าเก่งก็แปลว่าตัวจริง แต่ถ้ากากก็คือตัวปลอม <laughs> ล้อเล่นนะครับ โดยสกินนี้นะครับที่ผมซื้อมาก็ สี่สิบเก้า คูปองเองนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ไปจัดกันได้นะครับผม สกินย้อมแมวนะจริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ได้ย้อมแมวขนาดนั้นนะ ยังสวยอยู่นะครับผม และเฮียติดเกมส่งสติกเกอร์ให้ เอาดาวคืนไป ผมว่าสวยอยู่นะ สี่สิบเก้า คูปองเองครับ คุ้มนะครับเนี่ย ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ ถึง เอฟเฟกต์สกิลจะไม่เปลี่ยนก็เถอะอุ้ย ใจเย็นนะ จะเอาอะไรมากครับ สกิน ห้าสิบ คูปองนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ เออ อ้วยหามึงเอ้ย เอ้ยเหี้ยคุ เฮียติดเกมไม่ได้กลับ เอ้า เนี่ยสวยนะ ทุกคนดูข้างหลังมาดิ สกินเราสวยนะครับเนี่ย ว่าไม่สวยไม่ได้ เออ แม่ง สกิน stun ไม่พักเลยไอ้เวรนี่เอาไอ้วีล่ามาอีกแล้ว มันไม่ให้กลับมาได้ดูดิ <laughs> กลัว เอ้ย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  เอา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 ยังไงมึง ยังไงมึง อืม หืม แม่งเอ้ย ไม่ให้ ไม่ให้กลับครับ เฮียติดเกมบอกกูไม่ได้กลับสักทีเวน ขอได้เพื่อน ขอได้ไหม เฮ้ย แบทแมนมา เพื่อนยิงอยู่ ยิงจริง ยิงจริง ยิงอยู่ ยิงจริง ยิงมัน เอ้ย นิดเดียวเอง อ๋อ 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 กู อ๋อ หนีมาเลยเพื่อน หนีมาเลย เฮียติดเกม ผมว่ามีคนรอผมอยู่อ่ะ เชื่อปะ วีล่ามันรอผมอยู่ ไอ้กูว่าแล้วไงแม่ง อื้อหือ เป็นคนที่มีความอดทนในการรอมาก ไอ้เราก็นึกว่าไปแล้ว มาบนบ้างก็ดีนะ <laughs> เนาะ แม่งเอ้ย อยู่บนกันสามสิบตัวตลอด เอาแล้วจับคนช้าหนึ่งนายแบบนี้ เพื่อน อ๋อ ฟิกเกอร์ไปแล้ว เราเสียป้อมได้นะ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรารับลึกดีแล้ว นี่แน่ ป้อมมันเอาคืนได้ง่ายๆอยู่แล้ว อุ๊ย วีล่ามา อุ้ย มาเยอะจริง มาหมด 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 ตรงนี้ก็มี เฮ้ย ซาตาก็มา เอ้า ยังไง ซาตาบินแล้วครับ ซาตาบินแล้วครับ เอาซาตาก่อน นี่แน่ แล้วโดนสรังไฮโยกูยังไม่ตาย ต่อไปมึงเลยนะ ต่อไปมึงเลยนะแบทแมน เอ้ย เพื่อน โอ้โห เพื่อนสตันสวยจัด โอ้โห เฮียติดเกมสตันสวยมากเลยครับ สวยจริง สวยจริง อ้าว เฮ้ย มีคนอยากโดนช้อนแกง นี่แน่ อัลติเมทไปสำหรับทีมสี่ครับ โอ้โห เฮียติดเกมชงแบบว่า หวานๆเลยนะครับแบบนี้ แน่ <laughs> แม่มา มาวาร์ปแบบวาร์ปใกล้ๆคีปนะจะได้ตังค์ร้ายจริงๆเลย อยู่ข้างหน้ามึงอะเพื่อน นั่นน่ะบอกแล้วอยู่จริงนี่แน่ แล้วมันวาร์ปมันจะวาร์ปแบบนั้นน่ะ วาร์ปวาร์ปไปเลยเพื่อนจะป้อมอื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 ม มันยังไงเอาป้อมมาครับ ขอดูลูกนี้นะครับฟิวส์ซอน อุ้ยติดอะไรอะอ๋อติดวีล่าหามึงยืนขวางเรดาร์กูไอเวน สตาร์ตาจะเคลียร์คีฟครับ ยิงอัดเข้าไป ยิงอัดเข้าไป นี่ดูดิมันสวยนะครับเนี่ย skin ห้าสิบบาทที่ไหนสวยขนาดนี้ สวยจริงไม่เสียดายตังค์เลยเนี่ยห้าสิบบาท โอ้โอ้กู โอ้ยังไงมึงโอ้ ปล่อยไปก่อนขอนะเพื่อนขอนะขอนะ ขอบคุณครับเออเฮ้ยแบทแมนมานะแบทแมนมาแล้ว เอ้ย อ๋อสเก็ตแบทแมนแตกโอ้ my god แล้วชื่ออย่างตึงพลอากาศเอกฟูฟูชื่อโคตรเสียงคุกเสียงตารางยังไงครับรอรอรอเฮียตีเกมมาก่อนครับตอนนี้ รอเฮียติดเกมไปก่อนครับยังไงเฮียติดเกมโดนสรังไฮโยป่ายแล้วตายหรือเปล่าโอ้ไม่ตายมีเกาะเด้งเข้ามาครับทำให้คิวเลนมาฆ่าได้อย่างง่ายดายโอ้ my god แล้วส่งสติกเกอร์กวนตีนไปทีนึงโอ้ my god มาแล้วแหละ เฮ้ยฟอเรนมามาจริงมาจริง จริงเพื่อนขอฆ่าได้ไหมอ่ะอีกนิดเดียวเองขอได้ไหมเพื่อนนิดเดียว ขอ เออเสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูแบบนี้ มาดิครับเพื่อนสตันสวยสวยเลยเพื่อนมายิงยิงไปเฮ้ย ยังไงแบทแมนกลับบ้านเปล่ารูดป้อมนะรูดป้อมนะรูดป้อมครับป้อมแตกแล้วครับยิงแรงมากนะครับผมตอนนี้ มาเพื่อน ยิง ยิงเฮ้ยโอ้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 ใจเย็น ป้อมครับป้อมครับป้อมเท่านั้นครับยิงป้อมครับ โอ้รูดป้อมเละเทะเลยกู แล้วตีคนเดียวมันได้นายนายโซโล่คนเดียวมันจะไหวเหรอ นายแน่ใจใช่ไหม แต่หมอนี่ solo dark คนเดียวครับเฮ้ยตี dark ไวเหมือนกันนะเนี่ยเอาโดนแย่งไหมมึง นี่หมอนี่เขารู้มี step มี step ปล่อย dark เลยครับ ใครจะหาเป็น skin ย้อมแมวนะครับไม่ได้นะครับสวยขนาดนี้บอกย้อมแมวเด้อจังสีเด้ออ่ายังไงยังไง stun ได้เฮ้ยเฮ้ยมาเปล่ามันมามันมาแล้วมันอยู่นี่เพื่อนมาจริงโอ้ยิงยิงยิงเออมามามาแม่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  โอ้เมื่อกี้นี่เกือบตาย เพื่อนยังไงโอ้เสร็จโจรไปอีกโอ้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 ว้าวว้าวโอ้ god เดบัส ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน นี่ไงจุดประสงค์มึงอะรู้เลยว่ามึงจะมาฆ่าแค่กูอะไอซาตาทุกคนเลยแบทแมนเมื่อกี้เนี่ยเจตนาก็ชัดเจนแล้วปะ โถ่เอ้ยเป็นอะไรกับผมมากไหมฮะผมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่คุณเหรอ ทำจริงเฮ้ยฟอร์เรนมาจู่จานงกลมเต็มจ้ากูไปแบบเจ๊บงแบบแบบกลมเต็มจ้าแบบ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 จะเอากาไปหนึ่งแล้วครับเนี่ยโอ้ชิบดึงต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 ึง ไอ้ละซาต้ามาแล้วครับ ที เอ็ม ซี มาเก็บตกแล้วรูดมอบตัวสักเถอะไอ้น้องเอาโอ้โหแล้ว ultimate ของทางเฮียติดเกมครับเก็บ ultimate ไปมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาจริงมาจริงมาไม่หลอกมาไม่หลอกมาดิมาดิยอดมาดิมาดิ มาเด้มาเด้มาเด้เรื่องรัดขอให้บอกเรื่องรัดขอให้บอก damage ผมมันแรงอ่ะนะอุ๊ย ผมผมตีกูเวียนเอ้ยเอาแล้วแบทแมนมาแล้วแบทมวยยิงไม่ได้โอ ที เอ็ม ซี เก็บอีกแล้วครับเก็บ kill อย่างโหดตอนนี้ แล้วมาเพื่อนยังไงกูตีป้อมมานะเฮ้ยคีบไม่เข้าเอ้ยเอ้า อ๋อ กูก็นึกว่าคีบมันเข้าป้อมไปแล้วไงคือมันเข้าไปตัวเดียวตอนแรกอะนะ อะไรไงซาต้าเอ้ยเฮียติดเกมบายบายยังรอดอยู่แล้วเก็บวีร่าลงไปครับสำหรับคิวเลนแล้วมาตามไหลต่อครับซาต้าตอนนี้ซาต้ายืนแบบนี้คิดว่าไงเราตายลงไปครับเป็น double kill ของคิวเลน damage เราแรงอยู่แล้วครับพึ่งพาได้ครับผมฟอร์เรนมันจะมามันมาจริงมาเลยมา ulti มามึงมึงมาสี่แบท แบทแมนอุ้ยไม่ได้ค่ายกูหามเอ้ย ใจเย็นเพื่อนเล่นมันเลย จะมาลาดเอ้า โอ้โหใจดีไหมผมฆ่าเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากครับซาต้าโอ้ยผู้ใจดีใจบุญสุนทานนะครับอุตส่าห์มาให้ผมฆ่าถึงที่เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณซาต้าคีบเข้าป้อมมานะเพื่อนคีบเข้าป้อมนะฟอร์เรนตึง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 ใน เสร็จกูเสร็จกูท่านี้ผมไม่ประมาทแล้วครับผมลูดป้อมเลยครับลูดป้อมเลยครับแบบนี้ลูดป้อมครับนี่ไงเรียบร้อย อย่า acting เยอะเดี๋ยวมันจะแพ้เข้าใจเปล่า Victory ได้เป็นอุ้ยเหรียญเงิน carry ดู skin มันสวยนะครับว่าไม่ได้นะสวยอยู่นะผ้าคลุมผ้าคลุมอะไรสวยนะครับถือว่าเกินราคานะครับราคาสี่สิบเก้าคูปองเองนะครับผมเนี่ยนะผมก็ค่าเยอะที่สุดได้เงินเยอะที่สุดแล้วก็ตีป้อมเยอะที่สุด damage เยอะที่สุดในทีมนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน สี่พัน นะครับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมและนี้นะขอบคุณนะครับเฮียติดเกมด้วยนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับแต่ชื่อเหมือนตัวจริงมากเลย <laughs> ผมกดสุ่มมาแล้วผมก็มาเจอครับซึ่งไม่รู้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะก็อย่างน้อยก็ผมคิดว่าเป็นตัวจริงเก่งขนาดนี้ตัวปลอมเล่นไม่ได้ขนาดนี้หรอกมั้งใช่ไหมส่วนนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับส่วนถ้าใครชอบมากเนี่ยก็อย่าลืมตามไปกด subscribe ผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเพจที่สิบสอง บ๊ายบายจ้ะ จะไม่กลมเตรงซุยแต่มากูตรังตรงตีอะไรกุนเต็มเพลงใต้จุดสัมบรมังกรุงเตียงตุง